คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำ ให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ เธียรเดินลูบท้องตัวเองปล่อยๆ มายืนอยู่ที่หน้ากระจก แล้วมองไปยังกลางกายของตน ที่สงบนิ่งเป็นหนอนน้อยน่ารัก
ลูกพ่อหงอยเลย
เธียรพูดกับเธียรน้อยลูกชายของเขา ก่อนจะเอาผ้าขนหนูที่พาดบ่านั้นมาเช็ดตัวให้แห้ง จากนั้นก็เอาผ้ามาพันที่เอวคอดกิ่ว และนั่งลงที่หน้ากระจกโต๊ะเครื่องแป้ง และจังหวะนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นมาสามครั้งติด ร่างเพรียวยิ้ม แลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปากของตัวเองอย่างน่ารัก เมื่อคิดว่าเป็นปีแน่ๆ ที่เคาะห้องเรียกตนไปทานข้าวแต่ด้วยความที่กลัวจะเสียฟอร์ม เธียรเลยเก๊กทำเป็นเสียงเข้มแล้วพูดตอบคนที่เคาะห้องออกไปว่า
ปี หนูบอกแล้วไง ว่าห้ามให้ใครมากวนหนูอ่ะ
พูดเสร็จ ร่างเพรียวก็ยิ้มแป้นมองไปยังประตูห้อง ก่อนจะหันหน้ากลับมามองภาพสะท้อนของตนในกระจก มือเรียว รีบรวบผมข้างหน้าที่ปกหน้าผากขึ้น แล้วใช้หนังยางสีดำมัดจุก ก่อนจะบีบขวดเซรั่ม ครีมบำรุงผิว เทลงไปที่ฝ่ามือแล้วทาไปที่ใบหน้าอย่างรวดเร็ว เพื่อรอฟังเสียงเคาะห้องอีกรอบ
เคาะได้เคาะไป ยังไงหนูก็ไม่เปิดให้ปีหรอก
เธียรพูดไปยิ้มไปอย่างวางฟอร์ม
ไม่สน ไม่กิน ไม่หิว ฮี
เธียรแซงทำเป็นหงุดหงิด ก่อนจะรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้หน้ากระจก แล้วรีบเดินไปยังหน้าประตูห้อง เพราะตอนนี้เขาหิวไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว เสียงมันไม่ได้มาจากประตูห้องนี่นะ
ร่างสูงเริ่มใจคอไม่ดี เมื่อตอนนี้รู้ต้นตอของเสียงแล้วว่ามันไม่ได้มาจากประตูห้อง แต่มันมาจากบานหน้าต่างไม้ข้างเตียงนอนที่ปิดอยู่
ใครอ่ะ
ไร้เสียงตอบรับ เสียงเคาะบานหน้าต่างดังขึ้นมาอีกครั้ง เธียรรู้แล้วว่ามันเริ่มไม่ปกติ เพราะห้องของเขาเป็นบ้านเรือนไทยยกสูง ด้วยความที่บ้านเป็นค่ายมวยดัง และพ่อของเธียรดูแลนักมวยทุกคนเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องที่หลับที่นอน พ่อของเธียรจึงสร้างที่พักให้กับนักมวยในค่าย เป็นบ้านไม้ทรงไทยเป็นหลังๆแบบรีสอร์ท รวมถึงบ้านพักของเธียร ลูกชายสุดที่รักเองก็ด้วย ที่อยู่หลังในสุด และเป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดของบ้านพักนักมวย ส่วนพ่อและแม่ของเธียรนั้นจะอยู่บ้านใหญ่หลังยิม ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้มากนัก เดินไปเพียงไม่กี่ก้าวก็ถึง เสียงเคาะบานหน้าต่างไม้ดังขึ้นมาอีกรอบ คราวนี้เธียรไม่รีรอ เพราะเขาเป็นคนไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว จะคนหรือจะผี เขาก็ไม่กลัวทั้งนั้น แต่ในใจลึกๆก็แอบหวั่นใจอยู่บ้าง เพราะหน้าต่างนี้มันสูงมาก ถ้าเป็นคนไม่มีทางปีนขึ้นมาได้อย่างแน่นอน และถ้ามันไม่ใช่คน แต่ก็เป็นช้อยที่สองตรงนี้แหละ ที่มันทำให้เธียรหวั่นใจอยู่ลึกๆ
เป็นไงเป็นกันวะ ผีก็ผีเถอะ ไอ้เธียรจะต่อยให้ร่วงเลย คนที่โมโหหิวอยู่ ปีนะปี นี่ลูกในไส้แท้ๆ ไม่ห่วงกันบ้างเลยอ่ะ
ร่างเพรียวรีบเดินไปยังบานหน้าต่างอย่างไม่กลัวเกรง ก่อนจะแหวกผ้าม่านออกแล้วมัดไว้ แล้วปลดกลอนหน้าต่างเปิดออกไปในทันที
ใครวะ
ทันทีที่ประตูหน้าต่างเปิดออก เธียรก็มองซ้ายมองขวาก็ไม่เจอใคร นอกจากความมืด และในจังหวะที่เขากำลังก้มมองลงข้างล่างนั้น ก็มีบางสิ่งบางอย่างโผล่พรวดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะรวบตัวของเธียรดึงเข้าไปหา แล้ว
อืม อืม อืม
ทันทีที่มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาประกบปากจูบกับเขา กำปั้นของเธียรมันก็ลอยไปแบบอัตโนมัติ เธียรต่อยเข้าไปที่หน้าคนที่เข้ามาจูบตนสุดแรงเกิด ทันทีที่กำปั้นของเธียรนั้นซัดเข้าไปที่หน้าคนข้างหน้าแบบเต็มๆ โจรขโมยจูบก็หงายหลังตกบันไดดังตุบ นอนแอ้งแม้งกองอยู่ที่พื้นหญ้าข้างล่างบ้านอย่างหมดสภาพ
โอ้ย เชี่ยเท
เธียรตาโต หัวใจหล่นวูบที่เห็นว่าเป็นเท ตอนนี้เทยังเจ็บอยู่ ไม่สามารถพูดออกมาได้ เขาได้แต่นอนนิ่งอยู่กับผืนหญ้า แหงนหน้ามองเธียรที่ยืนมองตนอยู่ที่หน้าต่างชั้นสองของบ้าน เธียรเห็นดังนั้น เขาก็ไม่รีรอ เพราะกลัวว่าเทนั้นจะมานอนตายอยู่ที่บ้านของเขา แล้วจากสายตาของเธียรเอง ที่กะความสูงดูมันสูงพอสมควร เทหงายหลังตกบ้านไปแบบนั้น มันต้องมีแขนหักขาหักเป็นแน่ คิดได้แบบนั้น ร่างเพรียวก็รีบไปเปิดประตูห้อง ปลดล็อกประตูรั้วเหล็กหน้าบันได แล้วรีบวิ่งลงมาหาเทด้วยผ้าขนหนูเพียงผืนเดียว ที่พันช่วงล่างปกปิดร่างกายเอาไว้
มึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยฮะ อยากตายหรือไงสัตว์
ทันทีที่เธียรมาถึงตัวของเท เธียรก็รีบจับตัวของเทให้ค่อยๆเอาตัวลุกนั่ง
โอ้ย เจ็บ
เธียรบ้องหูเทไปหนึ่งที เมื่อตรวจดูร่างกายแขนขาของเทดีแล้ว ว่าไม่มีอะไรแตกหัก
ตบกูทำไมเนี่ย ก็ตบที่มึงทำอะไรโง่ๆนะสิ
เทยิ้มออกมาแห้งๆ เมื่อมองไปยังหน้าเธียรในตอนนี้ ที่ขมวดคิ้ว มองมาที่ตนอย่างซีเรียส แถมข้างหน้ายังมัดจุกอย่างน่ารัก เปิดหน้าผากขาว ทำเอาเทหัวใจเต้นแรงลืมความเจ็บปวดไปเสียหมด คราวนี้ เธียรบ้องหูเทไปอีกทีแรงกว่าเดิม
โอ๊ย เจ็บครับ เจ็บ มึงบ้าไหมฮะ เจ็บยังมีหน้ามายิ้มอยู่ได้ ก็ กูแค่อยากเจอหน้ามึงอะ มึง มึงอย่ามากวนประสาทกูได้ไหมไอ้เธ อยากเจอหน้าเหี้ยอะไรของมึงฮะ กูพูดจริงนะเว้ย
เธยังยิ้มไม่หุบ สายตามองไปที่หน้าของเธียรตาแทบไม่กระพริบ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรวะ ต้องมาปีนหน้าต่างบ้านกูแล้วมาจูบกูอ่ะ มึงต้องการอะไร กูจะจีบมึง ไอ้เธ
เธียรตาโตกำหมัดแน่นพร้อมง้างหมัดเตรียมต่อยเธ ร่างสูงของเธรีบลุกขึ้นยืนในทันที ก่อนจะถอยหลังไป สามสี่ ก้าวในระยะที่ปลอดภัย
เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นดิวะ เอะอะก็ใช้กำลังตลอดเลย กูให้โอกาสมึง พูดผิดพูดใหม่ได้นะสัตว์ กูพูดจริง คนอย่างไอ้เธ พูดจริงทำจริงอยู่แล้วเว้ย มึง กูบอกให้พูดใหม่ไง พูดใหม่เลยนะ ไม่งั้นวันนี้มึงได้ตายจริงๆแน่
เธียรเดินกำกำปั้นเข้าไปหาเธอย่างพร้อมบวก ทำเอาเธนั้นรีบยกมือขึ้นเป็นการยอมแพ้เธียร
เออ กูยอมแล้ว พูดใหม่ก็ได้ ดี พูดมา แล้วอย่าพูดอะไรที่มันไม่เข้าหูกูอีกนะมึง
เธปลดย่ามสะพายข้างออกจากบ่าแล้วคล้องเข้าไปที่คอของเธียร
เหี้ยอะไรอีกเนี่ย
เธียรกำลังจะกระชากย่ามออกจากคอ แต่มือหนาของเธนั้นจับมือของเธียรเอาไว้
ไม่ใช่ระเบิดหรอกนะ กูตั้งใจเอามาให้มึง ของเหี้ยอะไร มึงก็เปิดดูสิ
เธียรนิ่งก่อนจะรูดซิปกระเป๋าย่ามสะพายข้างเปิดออก ทันทีที่เปิดออกมานั้น ถุงขนมถุงใหญ่ที่มีของกินหลายอย่าง ก็ปรากฏแก่สายตาของเธียร แถมยังมีกระดาษโน้ตแปะอยู่ที่หน้าถุงว่า
กินให้หมดนะครับ หนูเธียรของพี่เธ
Hashtag First Kiss
ฝันดีนะครับ สัตว์เท มึง มึงตาย อย่าหนีนะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ นิยายเรื่อง One Love เด็กช่างรักจริง เป็นนิยายอีกเรื่องที่ทางคุณนุชแต่งขึ้นมาเพื่อพี่ๆนักอ่านสายพรโดยเฉพาะ พระเอกของเรื่องแอดบอกได้เลยว่า เย่เย่เย่ดุมาก ดุเด็ด เผ็ด มัน รับประกันความฟินไม่แพ้นิยายเรื่อง Sex Friend อย่างแน่นอนครับผม และสำหรับพี่ๆท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจรูปเล่มหนังสือนิยายเรื่องนี้ ทางเราจะเปิดให้จองเล่มในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะครับผม พี่ๆท่านผู้ฟังสามารถติดตามรายละเอียดการเปิดจองเล่มได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆอีกมากมายด้วยนะครับ